ดีครับพี่น้องล่ำให้ฟังงัวฟังให้งัวฟังอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยเดนางซาใจน้องน้ำตาน้องไหลลังหัวพังแตกลาวสาวเจ้าสังทำจากตินลำบ่มีห่วงดองเดบ่เยเสเลยนางสร้างดำลงได้ใจคนเนี่ยเอ้ยเป็นเดนเก่าคำสุขนี้แต่เจ้าใส่เจ้าทุกวันหอดมือนั้นคงจะมวนสุขสมปากตะเสียงลอยลมไปใส่งานนั่งนอนยืนมองน้ำตาไหลหยดพี่มองเขาลดน้ำสั่งให้เธอส่วนเรายืนคือมึกมือ ส่วนเรายืนคือมึกมือจิตใจและมือเพื่อเผารำพันนอนฝันเพื่อละมือน้ำสักคำแต่ละคำพอดาวเป็นเปลวโบหายฝันสักลายลงละฟังกลางใจที่นี่ไปมามองตองแนมไทยบาก นั่งเดล่ะสิมาเอายาทาใจให้ในบ่มีทางผู้เก้คนเกอย่างผมลักกัดลมลดดวงดงเดได้ที่ยืนไล่มองส่องดูตามเพื่อนยืนมองน้ำสีไหลผ่านมันกลับตาบานเด้อผ่านพี่ไป ยาสุทนก่อนเคยใส่ไหลเหตุจะไหนเปลี่ยนไปผู้คุณ คนจนอย่างพี่เขาผ่านตุงหูน้องคานเขาบอกกุศล นี่แหละรักของคนจนป่าไม้พันดนเหมือนคนเขา ลวง สาตาสวยกับเราเป็นคนสวยที่ขอดันทางไม่แน่นางเอ้ยกันคนใจบ่เนี่ยอย่าแว่เดี๋ยวมันเห็นเป็นผู้แพ้แต่ความรักเคยวันถอละมันที่น้องว่าพอขึ้นเลแนวขึ้นแพ้คือแพ้ขาดคนละครึ่งขาดคนน้ำดนบันไกลมวอยวอยเด้อเดือนห้า สงกรานต์มา แล้วเด้อมู ลาแก้มตุลูแก้มตุยลุย มาลุยเออ น้ำสาดใส่กัน แล้วมาเบิ่งสาวบ้านนั้น แล้วไปเบิ่งสาวบ้านนี้สนุกดีเด้อเด้อหลาย น้องกับชายหนเวียน เด้ออะไรกัน ละงมเออ เอา สมหมายพี่น้องสมหมายก่อนก่อนสมหมายครับรับหมูว่าฟังพี่น้อง ก่อนเก่าๆพี่น้อง รับหมูว่าฟังกินหยานี่มาแรงสอนกองคำพี่น้อง นี่ครับสงกรานต์วันเสาร์ครับ รับหมูว่าฟังครับพี่น้องสองคำคำครับ ตามเสมอเสมอเสมอพี่น้อง ผมมวนทุกวากันนะครับน้อง ขอบคุณค่าติดตามครับเมื่อหน้าฟังไหมนะครับน้องสวัสดีครับ